สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอาทิตยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองกันนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องเกี่ยวกับคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองนะคะ ซึ่งเป็นคดีพิพาทนะคะตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 4 ค่ะ แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันค่ะ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2535 ข้อ 132 ประกอบกับสัญญาจ้างก่อสร้างที่พิพาท การขยายระยะเวลาทำการตามสัญญาเป็นอำนาจของหน่วยงานผู้ว่าจ้างที่จะพิจารณาได้ตามวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริงเฉพาะกรณีดังต่อไปนี้ 1. เหตุเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานผู้ว่าจ้าง 2. เหตุสุดวิสัย 3. เหตุเกิดจากพฤติการอันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย กรณีการเกิดพายุฝนทำให้น้ำท่วมบ้านเรือนรวมถึงพื้นที่บริเวณก่อสร้างโดยภัยดังกล่าวได้สิ้นสุดลงภายใน2 วันนับแต่เกิดเหตุจึงถือเป็นเพียงเหตุการณ์ปกติตามฤดูกาลมิใช่เหตุสุดวิสัยตามมาตรา 8 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประกอบข้อ 132 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยดังกล่าว การที่หน่วยงานผู้ว่าจ้าง ไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดี ซึ่งเป็นผู้รับจ้าง ขยายระยะเวลาทำงานตามสัญญาจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วเมื่อผู้ฟ้องคดีไม่สามารถส่งมอบงานตามเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้าง ทั้งที่หากผู้ฟ้องคดีตั้งใจปฏิบัติตามสัญญาย่อมมีความสามารถในการทำได้ จึงถือว่าผู้ฟ้องคดีเป็นฝ่ายประพฤติผิดสัญญาจ้าง หน่วยงานผู้ว่าจ้างจึงมีสิทธิปรับนับแต่วันที่สิ้นสุดสัญญาจนถึงวันที่มีการส่งมอบงานแล้วเสร็จ โดยที่ค่าปรับดังกล่าวเป็นค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้าในกรณีหากมีการผิดสัญญา จึงมีลักษณะเป็นเบี้ยปรับตามมาตรา 379 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แม้ว่าค่าปรับจะเป็นข้อตกลงระหว่างคู่สัญญา แต่หากเบี้ยปรับนั้นสูงเกินส่วน ศาลย่อมมีอำนาจลดลงเป็นจำนวนพอสมควรก็ได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อศาลได้พิเคราะห์ข้อเท็จจริงในคดี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการที่ผู้ฟ้องคดีมิได้ให้ความสำคัญกับข้อสัญญาและการบรรลุวัตถุประสงค์ของสัญญา กรณีจึงไม่มีเหตุที่ศาลจะลดค่าปรับให้แก่ผู้ฟ้องคดี คดีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มารับฟังกันต่อนะคะว่า คดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งเป็นเทศบาล ได้ตกลงว่าจ้างผู้ฟ้องคดีทำงานโครงการก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยม ขนาดกว้าง 2.5 เมตร ยาว 7 เมตร สูง 1.5 เมตร จำนวน 4 ช่อง ตามสัญญาลงวันที่ 18 กรกฎาคม 2556 มีกำหนดเวลาแล้วเสร็จภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งให้เริ่มทำงาน โดยมีเงื่อนไขในสัญญากำหนดให้ผู้ฟ้องคดี ต้องเริ่มงานที่รับจ้างภายในวันที่ 19 กรกฎาคม 2556 และจะต้องทำงานให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในวันที่ 16 ตุลาคม 2556 ถ้าหากผู้ฟ้องคดีไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญา และผู้ถูกฟ้องคดียังไม่ได้บอกเลิกสัญญา ผู้ฟ้องคดีจะต้องชำระค่าปรับให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดีเป็นจำนวนเงินวันละ 924 บาท นับถัดจากวันที่กำหนดแล้วเสร็จตามสัญญาจนถึงวันที่ทำงานแล้วเสร็จจริง ต่อมาเมื่อประมาณเดือนกันยายน ระหว่างการทำงานตามสัญญา ได้เกิดภัยพิบัติน้ำท่วมในเขตพื้นที่ก่อสร้าง อันเป็นเหตุสุดวิสัยที่ก่อให้เกิดปัญหาและอุปสรรคทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถทำงานได้ ผู้ฟ้องคดีจึงได้มีหนังสือลงวันที่ 27 กันยายน 2556 แจ้งเหตุขัดข้องในการทำงานให้นายกเทศมนตรีทราบ และขอขยายระยะเวลาทำงานตามสัญญา แต่ผู้ถูกฟ้องคดีได้มีหนังสือลงวันที่ 16 ตุลาคม 2556 แจ้งไม่ขยายระยะเวลาการทำงานให้ผู้ฟ้องคดี และขอให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ผู้ฟ้องคดีจึงได้เข้าดำเนินงานตามสัญญาจนแล้วเสร็จ และได้มีหนังสือลงวันที่ 18 มีนาคม 2557 ถึงผู้ถูกฟ้องคดี เพื่อขอความเป็นธรรมในการเบิกจ่ายเงินตามสัญญาจ้างอีกครั้ง เนื่องจากมีอุปสรรคบริเวณก่อสร้างที่มีน้ำไหลมาบรรจบกันสองสาย ซึ่งในช่วงดำเนินการก่อสร้างนั้น เป็นช่วงฤดูปักดำนา จึงไม่สามารถเบี่ยงทางน้ำไหลได้ ประกอบกับการงานฐานรากต้องก่อสร้างให้แข็งแรง ผู้ฟ้องคดีต้องใช้ระยะเวลาในการบ่มตัวของคอนกรีต ซึ่งไม่สามารถเร่งรัดในฤดูน้ำหลากได้ หลังจากนั้น ผู้ถูกฟ้องคดีได้มีหนังสือลงวันที่ 24 มีนาคม 2557 แจ้งให้ผู้ฟ้องคดีชำระค่าปรับ กรณีไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จตามเวลา ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2556 จนถึงวันที่ 24 มีนาคม 2557 รวม 159 วัน ในอัตราวันละ 924 บาท คิดเป็นเงินจำนวน 146,916 บาท ซึ่งผู้ฟ้องคดีได้ชำระค่าปรับจำนวนดังกล่าวให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดีแล้ว ผู้ฟ้องคดีเห็นว่า การที่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่อนุญาตให้ขยายระยะเวลาดำเนินการก่อสร้างตามสัญญา และมีหนังสือแจ้งให้ชำระค่าปรับดังกล่าว เป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และไม่เป็นธรรมแก่ผู้ฟ้องคดี จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลมีคำพิพากษา ให้คำสั่งปรับผู้ฟ้องคดี กรณีส่งมอบงานตามสัญญาล่าช้า เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และเพิกถอนคำสั่งปรับดังกล่าว โดยให้ผู้ถูกฟ้องคดี คืนเงินค่าปรับจำนวน 146,916 บาท ให้แก่ผู้ฟ้องคดี ซึ่งในคดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า คดีมีประเด็นพิจารณาว่าผู้ถูกฟ้องคดีต้องคืนเงินค่าปรับตามสัญญาให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามฟ้องหรือไม่เพียงใด โดยมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยก่อนว่าผู้ฟ้องคดีกระทำผิดสัญญาโดยส่งมอบงานจ้างล่าช้าและจะต้องรับผิดชำระค่าปรับตามสัญญาหรือไม่เพียงใด เห็นว่าตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2535 ข้อ 132 ประกอบกับสัญญาจ้างที่พิพาทข้อ 20 นั้น การขอขยายระยะเวลาทำการตามสัญญาเป็นอำนาจของผู้ถูกฟ้องคดีที่จะพิจารณาได้ตามวันที่มีเหตุเกิดขึ้นจริงเฉพาะกรณี ดังต่อไปนี้ 1. เหตุเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของผู้ถูกฟ้องคดี 2. เหตุสุดวิสัย 3. เหตุเกิดจากพฤติการอันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย สำหรับคดีนี้แม้ข้อเท็จจริงจะปรากฏว่าเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2556 ได้เกิดพายุฝนทำให้น้ำท่วมบ้านเรือนและทรัพย์สินของราษฎรได้รับความเสียหายรวมถึงพื้นที่บริเวณก่อสร้างจริงตามประกาศจังหวัด เรื่องประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ แต่ภัยดังกล่าวได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2556 จึงเห็นว่าเหตุดังกล่าวเป็นเพียงเหตุการณ์ปกติตามฤดูกาลมิใช่เหตุสุดวิสัยตามมาตรา 8 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ประกอบกับข้อ 132 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยงานการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2535 และข้อ 20 ของสัญญาจ้างที่พิพาท ประกอบกับข้อเท็จจริงปรากฏว่าสภาพพื้นที่สำหรับการก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยมตามสัญญาพิพาทนี้ ผู้ฟ้องคดีและผู้ซื้อเอกสารสอบราคาทุกรายได้ตรวจสอบสภาพพื้นที่ก่อสร้างจริงก่อนยื่นเอกสารสอบราคาแล้วไม่มีผู้ใดทักท้วงว่าปริมาณงานและงบประมาณไม่สามารถดำเนินการได้ และปริมาณน้ำก็ไม่ใช่มีจำนวนมากจนถึงขนาดต้องทำทางเบี่ยงน้ำเพื่อให้สามารถดำเนินการตามสัญญาจ้างได้ ปริมาณงานในส่วนของการทำทางเบี่ยงการไหลของน้ำจึงมิได้มีการกำหนดไว้ในสัญญาจ้างที่พิพาทแต่อย่างใด นอกจากนี้นับแต่ระยะเวลาเริ่มต้นสัญญาจนถึงก่อนวันที่ 20 กันยายน 2556 ซึ่งมีฝนตกตามประกาศจังหวัด ปริมาณน้ำในฝายน้ำล้นเดิม ก็ไม่ได้มีจำนวนมากจนถึงขนาดล้นฝายมายังคลองน้ำด้านล่าง และภายหลังมีเหตุฝนตก ปริมาณน้ำได้ล้นฝายมาเพียง 3 วันถึง 4 วัน ก็สามารถดำเนินงานได้ตามปกติ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏชัดว่าผู้ฟ้องคดีไม่เข้าปฏิบัติงานตามสัญญาจ้าง แต่กลับมีหนังสือขอขยายระยะเวลาโดยอ้างเหตุพายุฝนตามประกาศข้างต้น กรณีจึงเห็นว่าผู้ฟ้องคดีไม่มีสิทธิ์ขอขยายเวลาทำงานตามสัญญาจ้างได้ เมื่อไม่มีเหตุที่ผู้ถูกฟ้องคดีจะขยายระยะเวลาตามสัญญาหรืองดค่าปรับตามข้อกล่าวอ้างให้แก่ผู้ฟ้องคดี และไม่ปรากฏว่ามีเหตุอื่นใด อันเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของผู้ถูกฟ้องคดี หรือมีเหตุเกิดจากพฤติการอันหนึ่งอันใดที่คู่สัญญาไม่ต้องรับผิดตามกฎหมาย อันจะทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับการงดหรือลดค่าปรับ หรือขยายเวลาตามสัญญาได้ ดังนั้นการที่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีขยายระยะเวลาทำงานตามสัญญาจึงชอบด้วยกฎหมายแล้ว และเมื่อภายหลังผู้ฟ้องคดีได้รับแจ้งว่าผู้ถูกฟ้องคดีไม่อนุญาตให้ขยายระยะเวลาทำงานเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2556 แล้ว ผู้ฟ้องคดีก็ไม่ได้เข้าดำเนินการก่อสร้างทันที เพียงแต่ขนวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาบริเวณพื้นที่ก่อสร้างและสร้างบ้านพักคนงาน จนกระทั่งวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2556 ได้ดำเนินการติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์และขุดรื้อถอนฝายน้ำล้นเดิม แล้วหยุดดำเนินงานไปตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2556 โดยผู้ฟ้องคดีได้กลับมาดำเนินการก่อสร้างอีกครั้ง เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2557 จนทำงานแล้วเสร็จและส่งมอบงานให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดี เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2557 คณะกรรมการตรวจการจ้างของผู้ถูกฟ้องคดี ได้ตรวจรับงานเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2557 โดยเห็นว่าผู้ฟ้องคดีได้ดำเนินการปฏิบัติงานจ้างเสร็จเรียบร้อยถูกต้องตามสัญญาทุกประการ เห็นควรเบิกจ่ายเงินให้แก่ผู้ฟ้องคดี จึงเห็นว่าผู้ฟ้องคดีดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จตามสัญญาจริงเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2557 ดังนั้นเมื่อนับแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2556 ซึ่งเป็นวันครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจนถึงวันส่งมอบงาน รวมระยะเวลา 159 วัน ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถส่งมอบงานได้ทันตามเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้างได้ กรณีจึงถือว่าผู้ฟ้องคดีเป็นฝ่ายประพฤติผิดสัญญาจ้าง มีปัญหาต้องพิจารณาต่อไปว่าผู้ถูกฟ้องคดีคิดค่าปรับจากผู้ฟ้องคดีกรณีส่งมอบงานล่าช้าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เห็นว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2535 ข้อ 131 กำหนดให้ในกรณีที่คู่สัญญาไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาหรือข้อตกลงได้ และจะต้องมีการปรับตามสัญญาหรือข้อตกลงนั้น หากจำนวนเงินค่าปรับจะเกิน10%ของวงเงินค่าพัสดุหรือค่าจ้าง ให้หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการบอกเลิกสัญญาหรือข้อตกลง เว้นแต่คู่สัญญาจะได้ยินยอมเสียค่าปรับให้แก่หน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ให้หัวหน้าฝ่ายบริหารของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นพิจารณาผ่อนปรนการบอกเลิกสัญญาได้เท่าที่จำเป็น เมื่อคดีนี้ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นที่ยุติแล้วว่าผู้ฟ้องคดีเป็นฝ่ายประพฤติผิดสัญญาโดยส่งมอบงานล่าช้าผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีสิทธิปรับนับแต่วันสิ้นสุดสัญญาจนถึงวันที่มีการส่งมอบงานแล้วเสร็จ รวม 159 วัน คิดเป็นเงินจำนวน 146,916 บาท หรือคิดเป็นร้อยละ 15.9 ของวงเงินค่าจ้างตามสัญญา โดยที่ค่าปรับดังกล่าวเป็นค่าเสียหายที่กำหนดไว้ล่วงหน้าในกรณีหากมีการผิดสัญญา จึงมีลักษณะเป็นเบี้ยปรับตามมาตรา 379 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แม้ว่าค่าปรับจะเป็นข้อตกลงระหว่างคู่สัญญา แต่หากเบี้ยปรับนั้นสูงเกินส่วน ศาลย่อมมีอำนาจลดลง เป็นจำนวนพอสมควรก็ได้ ในการที่จะวินิจฉัยว่าสมควรเพียงใดนั้น ให้ศาลพิเคราะห์ถึงทางได้เสียของเจ้าหนี้ ทุกอย่างอันชอบด้วยกฎหมาย ไม่ใช่เพียงทางได้เสียในเชิงทรัพย์สิน ตามมาตรา 383 วรรคหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายเดียวกัน เมื่อพิเคราะห์ข้อเท็จจริงที่ผู้ถูกฟ้องคดี ยืนยันว่าผู้ฟ้องคดีไม่เข้าทำงานรวม 71 วัน โดยไม่มีเหตุอันจะอ้างได้ ทั้งตามข้อสัญญาและข้อกฎหมาย ดังที่ศาลได้วินิจฉัยไว้แล้ว แสดงให้เห็นถึงการที่ผู้ฟ้องคดี ไม่มีความเป็นมืออาชีพในการรักษาสัญญา เมื่อตกลงจะปฏิบัติงานแก่ผู้ถูกฟ้องคดีแล้ว ต้องตั้งใจปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดตามสัญญา ประกอบกับงานก่อสร้างท่อลอดเหลี่ยม เป็นโครงการเพื่อการระบายน้ำปริมาณมาก และมีกำหนดเวลาการก่อสร้างให้แล้วเสร็จเพื่อให้ทันการใช้งาน แต่ผู้ฟ้องคดีมิได้ให้ความสำคัญกับข้อสัญญาและการบรรลุวัตถุประสงค์ของสัญญา แม้ภายหลังผู้ฟ้องคดีจะเข้าดำเนินงานตามสัญญาจนแล้วเสร็จภายใน 82 วัน อันแสดงให้เห็นว่า หากผู้ฟ้องคดีตั้งใจปฏิบัติตามสัญญา ผู้ฟ้องคดีมีความสามารถในการทำได้ แต่ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติตามสัญญาดังกล่าว เมื่อพิเคราะห์ถึงทางได้เสียของผู้ถูกฟ้องคดี ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากท่อลอดเหลี่ยม ตามสัญญาจ้างภายในกำหนดเวลา อันจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้สอยของประชาชน ตามโครงการที่ของงบประมาณไว้ แม้ผู้ถูกฟ้องคดีได้กำหนดค่าปรับไว้กรณีผิดสัญญา ก็เป็นเพียงการกำหนดไว้ให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินงานให้แล้วเสร็จ ภายในระยะเวลาตามสัญญา เพื่อการใช้ประโยชน์ของงานจริงเป็นประการสำคัญยิ่งกว่าความประสงค์จะได้ค่าปรับจากผู้ฟ้องคดี จึงเห็นว่า กรณีผู้ถูกฟ้องคดี ปรับผู้ฟ้องคดีที่ส่งมอบงานล่าช้า เป็นเวลา 159 วัน หรือรวมระยะเวลาทำงานกว่าจะแล้วเสร็จอีก 90 วัน เป็นระยะเวลา 249 วัน จึงชอบด้วยสัญญาและกฎหมายแล้ว กรณีไม่มีเหตุที่ศาลจะลดค่าปรับให้แก่ผู้ฟ้องคดี ส่วนระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2535 ข้อ 131 เป็นเพียงการให้แนวทางในการใช้ดุลพินิจแก่หน่วยงานที่จะบอกเลิกสัญญาหรือไม่ หากผู้รับจ้างทำงานไม่แล้วเสร็จตามสัญญา และต้องเสียค่าปรับเกิน10%มิใช่บทบังคับให้ต้องบอกเลิก เนื่องจากการบอกเลิกสัญญาต้องมีกระบวนการดำเนินการทางพัสดุใหม่ หากใช้งบประมาณไม่ทันในปีนั้นๆ ก็ต้องขอกันส่วนนี้ไว้อีก และต้องจัดหาผู้รับจ้างรายใหม่ ซึ่งอาจล่าช้าเกินสมควร เมื่อเปรียบเทียบกับการจ้างผู้ฟ้องคดีในคดีนี้ โดยผู้ฟ้องคดีกลับมาทำงานอย่างเต็มที่ในภายหลัง เมื่อผู้ถูกฟ้องคดีใช้ดุลพินิจไม่บอกเลิกสัญญาจ้าง และคิดค่าปรับตามควรแก่กรณีแล้ว การใช้ดุลพินิจปรับของผู้ถูกฟ้องคดีจึงเป็นไปโดยชอบ ไม่ขัดต่อข้อ 131 แต่อย่างใด พิพากษากลับคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น เป็นยกฟ้อง และให้คืนค่าธรรมเนียมศาลในชั้นอุทธรณ์ทั้งหมดแก่ผู้ถูกฟ้องคดี คดีนี้นะคะ เป็นไปตามแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 836/2563
และสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้นะคะก่อนจากกันวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 055-909-550-59 และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ